เข้าใหม่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ นี่ มีรถตู้มาใหม่นะ เดี๋ยวรีวิวให้ฟัง แล้วก็มีไทเกอร์ นี่ไทเกอร์ไอ้คัน 89,000นี่ก็อยู่นะ ยังไม่ได้มัดจำนะ ลูกค้าจะมัดจำหลายคนแล้วแต่ไม่เห็นมัดวนมามัดจำต่อราคาต่ออะไรแล้วก็หายไปหมดเลย แล้วก็มิตซูเกียร์ออโต้อะไรเงี้ยก็ยังอยู่ครับ เวนซ่ายังอยู่ แล้วก็มี โตโยต้าวีโก้แชมป์อันนี้เครื่องเบนซินครับ นี่ปีใหม่ๆครับ เป็นแชมป์แล้ว เป็นเครื่องเบนซินเปิดอยู่แสนกว่าบาท แสนสักแสนแสนเท่าไหร่ดี109,000เนาะนี่ วีโก้หัวเดียวสำหรับคนสายประหยัดนะสตาร์ด้า สี่แล้วก็ มีมาใหม่หลายคันเดี๋ยว รีวิวให้ทีละคัน อันนี้จะอัปเดตว่ามีคันไหนยังเหลืออยู่นะ มีไมตี้เอ็กฝาแดง นี่ คันนี้ก็ยังอยู่นะ นี่ไมตี้เอ็ก หัวเดียว69,000ก็ยังอยู่ แล้วก็คามิโอเกียร์ธรรมดา69,000ยังอยู่นะครับ แล้วก็ซีวิก เพิ่งลงคลิปไปนะและคลิปล่าสุดซีวิก ปี 2009ไปไฟแปดเหลี่ยมก็ยังอยู่นะ มีรถอัปเดตหลายคัน แล้วก็เดี๋ยว นี่ครับคันนี้ อันนี้ถ่ายคลิปไว้หมดแล้วนะไมตี้เอ็กหัวเดียวตอนเดียว นี่อินโนวารถใช้งาน ใครอยากได้รถใช้งาน7ที่นั่ง ส่วนอันนี้เป็น Isuzu Highlander นะ 149,000 บาท เครื่อง 2,500 ได้ ไฟข้าวหลามตัด สาวก 4 wheel สาวก 4 wheel นะ 4 ประตู นี่ 149,000 4 wheel 2 เกียร์ แล้วคันสีดำก็ยังอยู่นะ นี่ดากอนเข้ามาใหม่ครับ ยังไม่เปิดราคานะ ขอเก็บงานนิดนึง เพราะว่า รถสวย รถสวย รถเดิมๆบางๆเลย เดี๋ยวขอเก็บงานนิดนึงดากอน เครื่อง 2,500 นี่ 4 wheel 4 wheel 4 wheel นี่ใคร ชอบสาย 4 wheel นะนี่ ใช้ได้เลยครับ 4 wheel นี่ล้อลึกๆ ออฟลึกๆ ยางปีใหม่ๆ ล้อเล็บเหี่ยวนี่ล้อเล็บเหี่ยวเป็นของD-Max ใส่ด้วยกันได้ แข็งๆเลยครับล้อ D-Max ดูดิ ดูยางนะครับ นี่ดูยาง นี่ครับรถนิสสันเครื่อง 3,000 นะ 4 wheel ใช้ได้ปกติ กระจกไฟฟ้าครับ นี่กระจกไฟฟ้า นี่ครับให้ดูสดๆไปเลย นี่ 4 wheel อยากดูคันไหนพิมพ์เข้ามาได้นะครับนี่คันนี้ก็ 4 wheel ครับ2เกียร์เครื่อง 3,000 แสนกว่าบาท ลงคลิปไปแล้วครับเดี๋ยวไปดูได้ อันนี้ D-Max 4 D-Max Cab Highlander เลยนะ อ๋อรถล็อกนิดนึงเดี๋ยวไป นี่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ลงขายนะขอเก็บงานนิดนึง ขอเก็บงานนิดนึง นี่ใครอยากได้วิโก้หัวเดียว ติดแก๊ส LPG นะนี่ปีใหม่ๆเลยเป็นแชมป์แล้วเป็นหน้าแชมป์ แอร์เย็นขี่ดีนะบอมขี่แล้ว ขี่ดีขี่ดี นี่ บอกประมาณนี้ นี่เครื่องเสียงอะไรใช้ได้หมดปกติ นี่ครับส่งคัสซีสวยนะ ส่งคัสซีสวยเราตรวจสภาพเรียบร้อยแล้ว เลขเครื่องเลขสีตรงหมด นี่ใครอยากดูคันไหนสอบถามได้ นี่อันนี้เป็น Isuzu เอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้เป็น Mitsubishi 4 ประตู ปี 2006 เกียร์ออโต้ 159,000 บาท ได้ยางปีใหม่นะคันนี้ ได้ยางปีใหม่ๆนี่ยังมี ติ่งยางยังมีอยู่เลยเนี่ย ยางปีใหม่ปี 2024 อ่ะปีนี้ 2025 เนาะแต่มันเป็นปลายปีนะครับ เป็นปลายปี นี่เกียร์ออโต้นะสำหรับคน ขับอยากขับสบายไม่ต้องเหยียบคลัตช์คันนี้ตอบโจทย์ครับขี่ดีมากครับคันนี้ นี่บอมเคยมีครับบอมเคยมี4ประตูแบบนี้ใช้โคตรดีเลยครับ ขี่ไปภาคเหนือภาคใต้สบายครับเครื่องดีเซลเครื่อง 2005 ประหยัดน้ำมันด้วยเกียร์ออโต้ไม่อืดครับไม่อืด กระจกไฟฟ้าสีดำแต่ว่าบอมจอดอยู่ ติดถนนเนาะมันก็จะมีฝุ่นนิดนึงแต่ถ้าลูกค้ามาจะล้างให้ทันทีเลย ถ้าลูกค้ามาดูจะล้างให้แบบสวยๆเลยไปส่งหน้าบ้านเอาแบบงามๆแบบเงาตาแตกไปเลย นี่นะอยู่บ้านดอนดูนี่นะครับ นี่ถนนเส้นรอบเมืองขอนแก่นทางออกกาฬสินธุ์แล้วก็พี่ก็ขึ้นสะพานมาที่อุดรเนาะแล้วก็ลงมาแล้วก็จะเจอป้ายบ้านดอนดูตรงนี้ นี่ป้ายดอนดูตรงนี้ครับก็จะเจอบอมอยู่ตรงนี้ครับ เราเข้ามาสอบถามคุยรายละเอียดวิดีโอคอลแอดอะไรได้ นี่ครับนี่ครับรถตู้นี่ตู้ ปีหลังคาเตี้ยนะที่เข้ามาใหม่ เดี๋ยวรีวิวให้ฟังเปิดรีวิวให้ฟังรถตู้มาใหม่นะ ราคาเราครับเริ่มต้น 69,000 บาท 69,000 บาทนี่เกียร์ ไหนลองสตาร์ทให้ดูเลยเนี่ย นี่ลองสตาร์ทให้ดูเลย กระจกไฟฟ้านะครับคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้า นิสสันซันนี่ยังอยู่นะ 39,000นี่นิสสันซันนี่ยังอยู่นะครับ 39,000 ข้างหลังนี้ก็ขายนะครับ อันนี้ติดมัดจำติดมัดจำติดมัดจำ2คันฟอร์ดติดมัดจำแล้วก็รถตู้ติดมัดจำ นี่คามิโอ69,000ครับใครสะสมใครสายสะสม นี่ ซื้อไปสะสมได้เลยครับ หายากหายากนะหายากแล้วทะเบียนอ่ะ ทะเบียนเป็นป้ายกรุงเทพ เนี่ยทะเบียนเศรษฐี1211เขาเล่นกันเท่าไหร่ถ้าใครอยากได้ทะเบียนก็ขายนะ ถ้าใครอยากซื้อทะเบียนไปผมขาย บอกมา บวกราคามาเลยเดี๋ยวขายให้ อยากดูคันไหนพิมพ์มาได้นะครับอยากดูคันไหนพิมพ์บอกได้ หรือจะเป็นสายสะสมนะเนี่ยบอมสะสมอันนี้ชื่อบอมเองเลย คันนี้เป็นฟอร์ด ฟอร์ดแต่ว่าบอมใส่เครื่องเป็นเครื่องดีเซลปกติมันจะเป็นเครื่องเบนซินเนาะเครื่องมันพังไปแล้วบอมเปลี่ยนเป็นเครื่องดีเซลสตาร์ด้าเนี่ยเครื่องสตาร์ด้า2005ใช้งานได้ปกติครับมีแอร์เย็น นี่ใครเป็นแบบ โห มันหรูนะมันแบบออกสไตล์แบบรถฝรั่งเลยนะแบบใหญ่ๆคันใหญ่นะ เนี่ยคันใหญ่นะ เนี่ยถ้าเปรียบเทียบดูคันใหญ่ๆ เอาสวัสดี user 50คนนะครับอยากดูคันไหนพิมพ์มาเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้เป็น Vios ปี 2013 นะ เครื่อง 1,500 เปิดอยู่ที่ 149,000 บาทอยากจัดไฟแนนซ์อยากผ่อนทักหาบอมได้เรามีบริการจัด ไฟแนนซ์ ส่วนรถตู้คันนี้ถ้าใครเล่นนะเป็นเบนซินนะเครื่องเบนซิน 2,000 นะคันนี้ติดแก๊ส LPG ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวให้ราคาแล้วราคาหลักหมื่นไปเลย โทรมาหาบอมได้ครับ 0924447262 ครับบอมรถบ้านครับ นี่คันนี้เป็นแบบสไตล์แบบว่า จดเป็นกระบะเนาะ นี่ เอาสักเท่าไหร่ดี
ขับดีคันนี้ขับดี
เอาสัก 69,000ไป ใครอยากต่อรองเดี๋ยวมาต่อรองกับบอมได้นะต่อรองหน้ารถได้เลย นี่นะ69,000ได้แบบเนี้ย ได้เครื่องแบบเนี้ย เครื่อง 2,000 ครับเบนซินจากโรงงานเลย นี่ข้างหลังก็จะติดแก๊สนะ ข้างหลังเขาจะติดแก๊สแบบนี้นะ สำหรับใครชอบสายแบบรถเบนซินนะรถเบนซินติดแก๊ส นี่ราคา 69,000 จัดไปเลยนะ อยากดูคามิโออ๋ออยากดูคามิโอเหรอครับนี่ครับคามิโอ คามิโอราคา 69,000 เมื่อก่อนอ่ะบอมขาย89,000นะเป็นเกียร์ออโต้แต่เนี่ยได้เกียร์ธรรมดาแต่สีก็ สีถ้าว่าสีต้องไปเก็บก็มีสีนิดนึงนะ มีสีตรงนี้ แล้วก็มีข้างหลังแค่นั้นครับ ส่วนอย่างอื่นอ่ะ อย่างอื่นสวยนะเดี๋ยวเอากุญแจให้ดูถ้าอยากสตาร์ทอะไรอ่ะบอกได้นะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู นี่ครับ ไททัน4ประตูผ่อนได้ไหม ผ่อนได้อยู่ครับแต่ว่าต้องดาวสูงนิดนึงผมก็เลยไม่อยากให้ลูกค้าดาวอยากขายจัดไฟแนนซ์เหมือนกันครับแต่ว่าไฟแนนซ์เขาให้ยอดน้อยเขาให้หลักหมื่น มันได้ไม่เยอะมันได้ไม่เต็มแสนเลยซ้ำครับ นี่ครับ เกียร์ธรรมดานะ แอร์หนาวหนาวแอร์หนาวหนาวแล้วก็ได้กระจกไฟฟ้า กระจกไฟฟ้านะครับไม่ใช่มือหมุนนะ กระจกไฟฟ้าเลยเขาแปลงมาเรียบร้อยแล้วเป็นกระจกไฟฟ้า นี่กระจกไฟฟ้าครับ ลูกค้าอยากดูคันไหนพิมพ์มาได้นะพิมพ์มาได้อยากดูคันไหนเดี๋ยวบอมพาไปดู นี่นะ เป็นสไตล์แบบว่าข้างหลังอาจจะเป็นที่เก็บนะข้างหลังเป็นที่เก็บของ ข้างหน้าก็จะมีเป็นเบาะ แบบนี้ คามิโอนะ อยากดูตรงไหนพิมพ์มาได้ครับเดี๋ยวพาไปดู นี่เรากำลังจัดฉากเดี๋ยวกำลัง จัดฉากให้แบบว่าเดี๋ยวรีวิวเนาะเดี๋ยวจะรีวิว3คันรถตู้ให้ดูเดี๋ยวติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยว นี่คันนี้ก็เกียร์ รถตู้เกียร์นะเปิดราคาอยู่ที่ เอาเท่าไหร่ดี เอาสัก 69,000แล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเรียง 69,000 79,000 และ 89,000 นะ เนี่ยกำลัง เลี้ยงสดๆเลยเรียวๆไปเลยครับเนี่ยลูกค้า อยากเห็นตรงไหนพิมพ์มาได้ครับอยากเห็นตรงไหนพิมพ์มาได้ นี่รถตู้เข้ามาใหม่3คันเลย จัดล้อแม็กสวยๆนี่ล้อแม็กสวยๆเรียวๆเลยนะครับไม่มีตัดไม่มีอะไรเลยนะครับ สวัสดีผู้เข้าชมตอนนี้100ท่านนะครับ อยากดูตรงไหนพิมพ์เข้ามาได้นะอยากดูตรงไหนพิมพ์เข้ามาได้ รถพ่วงเราก็มีขายนะ นี่รถพ่วงเราก็มีขายแล้วก็มีซีวิคเข้ามาใหม่ นี่นะ Civic สีสวยๆเลยคันนี้แต่งจัดทรงล้อแม็กสวยๆ นี่ครับเกียร์ออโต้นะ เอาไปสัก 69,000 แล้วกันนะ ได้เบาะสภาพนี้เบาะสวยๆนะ Civic Dimension เกียร์ ออโต้กระจกไฟฟ้าติดฟิล์มใหม่ๆรอบคัน นี่ข้างนอกจะมืดนะดูข้างใน นี่ข้างในมันจะสว่างนะ นี่ มาด้าใครสนใจมาด้าเปิดแคปได้ก็ทักมาโทรมาได้ครับ อยากให้บอมทำสีตรงไหนอยากให้บอมโอนหรือบริการจัดส่ง
ชุดแต่งญี่ปุ่นแท้ ตายพี่
ดูชุดแต่งของเขาครับ นี่ชุดแต่งของเขาอ่ะ แต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะ Honda นะ Honda Civic ก็จะแต่งสไตล์ญี่ปุ่นประมาณนี้นะ สวัสดี ลูกค้าทั้ง 41 คนนะ นี่ครับ สีสวยๆเลยครับเกียร์ออโต้ 69,000 นี่ ได้ล้อแม็กแบบนี้นะครับ เงาเงาเลยนะครับนี่คันนี้เงาเงาเลยนะ นี่ได้เบาะแบบนี้ครับ อยากดูคันไหนพิมพ์มาได้นะครับพิมพ์มาได้อยากดูคันไหนพิมพ์มาได้ มีรถตู้เดี๋ยวจะรีวิวรถตู้ให้ฟังก่อนครับวันนี้ เราจะจัดรถตู้3คัน เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ ส่วนฝั่งนี้ยังไม่ได้ขายนะ ทางนี้เป็นรถสะสม เดี๋ยวจะเอาฟอร์ด นี่จัดไปเลยครับนี่ฟอร์ด 69,000 แล้วกันนะ นี่รถแคมปิ้งนิสสันรถแคมปิ้งถ้าใครอยากได้นะ ถ้าอยากได้ก็ขายสัก 7-8 หมื่นแล้วกันนะแปลงไฟฟ้าเป็น220 โวลต์เรียบร้อยแล้ว ใครเอาไปแคมปิ้งได้เลยมีอุปกรณ์ครบ นี่เกียร์ นี่รถตู้สวยๆมาแล้วครับรถตู้สวยๆนี่ภาษีไม่ขาดด้วยนะครับรถตู้ สวยๆเลยครับเดี๋ยวรีวิวให้ฟังนะ นี่สีสวยๆนะ เบาะ3แถวครบครับเบาะ3แถวครบ นี่สไตล์เบาะประมาณนี้นะ นี่ครับ เกียร์ธรรมดาครับ หลังคาเตี้ยนะ หลังคาเตี้ยเข้าใหม่3คัน นี่หลังคาเตี้ยเข้ามาใหม่3คัน เดี๋ยวรีวิวให้ฟังนะมันแสงจะหมดแล้ว อยากมีใครอยากดูคันไหนอีกไหมเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วนะ ผมจะลงไลฟ์สดแล้วนะมีใครอยากดูรถคันไหนเป็นพิเศษไหม พิมพ์มาได้นะพิมพ์มาได้ นี่ซีวิคคันนี้วัยรุ่นตอบโจทย์มากครับซีวิค 149,000 บาทปี 2009 ภาษีเต็ม นี่เกียร์ออโต้นะคันนี้ นะครับ ดูเบาะเลยครับ เนี่ยผมรีวิวไปแล้วกระจกไฟฟ้าแรงๆเลยเครื่อง 1,800 เครื่อง 1,800 แรงๆเลยนะครับ อยากดูคันไหนพิมพ์ได้นะจะลงไลฟ์แล้วนะครับ จะลงไลฟ์แล้วนะอยากดูคันไหนพิมพ์มาได้พิมพ์เข้ามาได้ นี่เตรียมสตาร์ทรถไว้รอแล้ว พวงมาลัย power อันนี้เกียร์นะอันนี้เกียร์ จะได้บอกมานี้นะครับ เพิ่งมาใหม่เนาะยังไม่เก็บงานยังไม่ล้างทำความสะอาด ต้องเข้าใจก่อนนะรถมาใหม่ มันก็จะมีเศษ ฝุ่นเศษขยะนิดนึงเพราะว่ารถใช้งานเนาะรถเขาใช้งานรถเขาไม่ได้จอดนะรถเขาใช้งานปกติ เดินทางไกลได้ปกติ ภาษีก็67ประมาณนี้ มีใครอยากดูคันไหนเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีก็ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะครับ อยากดูคันไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์นะ ถ้าไม่มีถ้าบอมรถบ้านก็สวัสดีครับ